สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับคาบที่สองเป็นวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้ววันนี้ฝนตกตั้งแต่เช้าเลย เด็กๆกินข้าวกันหรือยังคะ อ่าฝนตกตั้งแต่เช้า หนาวไหม อาบน้ำกันหรือเปล่า ไหนใครยังไม่ได้อาบน้ำทีบ้าง อ่ะคาบที่สองเด็กๆหยิบหนังสือแบบเรียนเลขคณิตมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้า สี่สิบหก มีเลขสี่กับเลขหกนะคะ เรียกว่า สี่สิบหก นะคะอ่าเราจะเรียนถัดไปจากหน้าที่เคยทำมาแล้วเนาะอ่ะอันนี้เด็กๆเห็นรูปมีหลากหลายรูปมากเลย สีสันสวยงามสดใสนะคะอ่ะแต่ว่าเด็กๆเห็นไหม มันจะมีตัวเลขด้วย แล้วก็เห็นเด็กผู้ เห็นเด็กผู้หญิงไหม อันนี้อันแรกเลยเนาะ อ่าเด็กๆดู ดูอันแรกนะคะ อันนี้เลขอะไรเอ่ย ที่ครูโบชี้เป็นเลขอะไรคะ เลขสามนะคะ อ่า เลขสาม แล้วเด็กๆรู้ไหมเขาให้ทำอะไร ไหนเด็กๆลองทายดูซิเขาให้ทำอะไร ทำอะไรนะ อ่ะ ลองนับซิว่าในวงกลมนั้นเนี่ย มีเด็กผู้หญิงอยู่กี่คน ช่วยกันนับนะคะ หนึ่ง สอง สาม มีกี่คนคะ อ่า มีสามคน แล้วเลขข้างหน้าตรงนี้เป็นเลขสามใช่ไหมคะ แสดงว่าเขาให้เด็กๆทำยังไงคะ Circle ก็คือวงกลม ตามจำนวนตัวเลขด้านหน้าที่เขากำหนดให้มานะคะ เขากำหนดเลขสาม เด็กๆก็นับให้ครบสามเสร็จแล้วเป็นยังไงเอ่ย วงกลมล้อมรูปนะคะ อย่า อย่าวงเกินไปโดนอันอื่นนะ ถ้าวงเกินนี้ผิดเลย โอเคไหมคะ อ่ะ มาดูเลขต่อไป เลขต่อไปนะคะ ล่างจากเลขสาม อ่ะ เลขอะไรเอ่ย เลขสี่ใช่ไหมคะ อ่ะ เลขสี่ เด็กๆนับเลย นับให้ครบสี่ แล้วก็วงกลมนะคะ ดูซิผลไม้อ่ะ เป็นผลไม้อะไรเอ่ยเนี่ย สีแดง แอปเปิลหรือเปล่า ใช่ไหม แอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไรแล้วนะ ออกเสียง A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 pple อ่า แอปเปิลนะคะ เด็กๆนับแอปเปิลให้ครบสี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราลองนับพร้อมกันสักข้อนะคะอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะครบสี่หรือยังคะ ครบแล้ว ถ้าครบแล้วเด็กๆต้องทำยังไงเอ่ย Circle ล้อมรอบนะคะ วงกลมจนครบเลยสี่รูปนะคะ แอปเปิลลักษณะนามเราเรียกว่าแอปเปิลหนึ่งผลนะคะ ถ้าคนล่ะ ถ้าเป็นคนลักษณะนาม ผู้หญิงหนึ่งคนนะคะอ่ะดูต่อไป ต่อไปเป็นขวดอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าขวดอะไรเอ่ย อ่า อันนี้เป็นขวดนะคะ รูปขวดแล้วดูนะ เลขแรก เลขนี้เป็นเลขอะไรอ่ะ เมื่อกี้เรา เราทำมาแล้วนะเลขเนี้ย เด็กๆทำเองนะ เลขอะไรคะ อ่า เหมือนเลขด้านบนข้อแรกเลย เลขอะไร อ่า เด็กนับเลย นับเค้ก เค้กภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ คือ คือ เค้ก คือ คือ เค้ก อ่า ขนมเค้กน่ากินมากเลย อ่า คุณครูเห็นมีผู้ปกครองทำขนมเค้กนะ บางคนทำน่ากินมากเลยนะคะ อ่ะ เด็กๆนับขนม อุ๊ย ขอโทษพูดผิด เด็กๆนับขวดนะคะ มีจำนวนเท่าไหร่ อันนี้คือเลขสาม อ่า แล้วครูโบถามอีก สาม ภาษาอังกฤษว่าอะไรเอ่ย สาม ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ one two three สาม ภาษาอังกฤษคือ three ใช่ไหมคะ อ่า นับเลย เด็กๆนับ นับขวดให้ครบสาม แล้วก็วงกลมนะคะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม ครบไหมคะ อ่า ถ้าครบแล้ววงกลมเองเลยนะคะ ต่อไป เลขต่อไปอันนี้ เลขเนี้ยมีหลังคา มีหลังคาด้วยท้องป่องด้วย อ่า เลขอะไรคะ หนึ่งเสาธง สองหัวเป็ด สามนกบิน สี่เรือใบ ห้ามีหลังคา แสดงว่านี้คือเลขอะไรคะ เลขห้า ห้าภาษาอังกฤษ five five อ่า นับเค้กให้ครบห้าชิ้น คราวนี้เด็กๆต้องนับเองแล้ว ครูโบไม่ช่วยนับนะคะ อ่ะ นับเลย นับเสร็จแล้วก็วง อืม อ่ะ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จไหมคะ ต่อไปเห็นดอกอะไรเอ่ย อันนี้เป็นดอกอะไรเด็กๆคิดว่าดอกไม้เนาะ ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ flower f f flower อ่า ดอกไม้ แล้วดูตัวเลขด้านหน้า เป็นเลขอะไรคะ ง่ายมากเลยเลขนี้ตัวแรกเลย อ่า นับเลย เลขหนึ่ง นับเลยค่ะ หนึ่ง ภาษาอังกฤษว่าอะไร one หนึ่ง นะคะ อ่ะ วงกลมเลย ต่อไป เลขอันนี้ หัวเป็ด เลขอะไรคะ หัวเป็ด หนึ่งเสาธง สองหัวเป็ด สองภาษาอังกฤษว่า one two สองภาษาอังกฤษว่า two อ่ะ เด็กๆนับเลย อ่ะ อันนี้เป็นรูปใบไม้ใช่ไหมคะ ใบไม้ leaf l l leaf อ่า เสร็จไหมคะ ต่อไป อ่ะ ต่อไปตัวเลขอะไรคะ เลขสี่ สี่ภาษาอังกฤษว่า ว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะคะ five ไหม five หรือ four อ่า four นะคะ นับ อ่ะ แล้วเด็กๆรู้จักเปล่าเนี่ย คืออะไรสีแดงๆนี้ในรูปเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ พริกหยวกนะคะ อันนี้พริกหยวกสีแดง มีรสชาติไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อันนี้ อ่ะ นับเลย นับให้ครบสี่แล้วก็วงกลม เมื่อวงกลมเสร็จ อ่ะ เรามาดูตรงนี้อีกนะคะ อ่ะ มาดูที่ช่องไอศครีม ก่อนหน้าช่องไอศครีม เป็นเลขอะไร อ่ะ หัวเป็ดเหมือนเดิม เลขสอง เด็กๆก็นับเลยนะคะ อ่า ทำอย่างไวเลย อ่ะ เลขสองนะคะ ต่อไป เลขสองแล้ว เลขต่อไปเลขอะไรเอ่ย มีหลังคา เลขห้า มีหลังคา ห้าว่า five อ่ะ นับถุงเท้า อ๋อ นับรองเท้าให้ครบห้าเลย อืม ครบไหมเอ่ย อ่ะ ต่อไปเด็กผู้ชาย ผู้ชายเนี่ยภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ b b boy b b boy เด็กผู้ชายนะคะ อ่ะ แล้วมาดู เลขนี้นกบิน เลขสามนกบิน เด็กๆกาเลยค่ะ กา เอ้ย ขอโทษ เด็กๆวงกลมให้ครบสามเลยนะคะ อ่ะ ต่อไป อันนี้น่าจะเป็น เป็นเพชรหรือเปล่าเนี่ย ตัวเลขนี้เลขสองหัวเป็ด อ่ะ two นับเลย one two แล้วก็ circle นะคะ เสร็จไหมคะ อ่ะ เราจะไปอย่างไวนะ แล้วดูเลขต่อไปเลย เลขแรก เลขหนึ่งเสาธง หนึ่งก็คือ one One อ่าวงกลมรูปขวดเลย ขวดนี้มีสีอะไรคะเด็กๆ สีอะไรเอ่ย สีฟ้าภาษาอังกฤษ blue blue สีฟ้านะคะ อ่านับเลยแล้วก็วง อ่า เลข เลขคุ้นชินทั้งนั้นเลย อ่า เลขนี้อีกแล้ว two เลขอะไรคะ สองอ่า ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไรแล้วนะเมื่อกี้ F F flower อ่า flower ดอกไม้ circle flower เลย circle กี่วงกี่รูปคะ two นะคะ อ่ะทำเลยและตัวเลขสุดท้าย เจอบ่อยมากเลยเลขนี้ เลขสามนกบิน ภาษาอังกฤษ three อ่า แล้วรูปหลังเลขสามเป็นรูปอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ ผลสีส้ม แครอทใช่ไหม แครอทภาษาอังกฤษ คือคือ carrot คือคือ carrot อ่า แครอท แครอทเป็นผลไม้หรือว่าเป็นผักคะเด็กๆ อ่ะ ไหนใครว่าเป็นผัก และใครว่าเป็นผลไม้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่า แครอทเป็นผลไม้ แครอทเนี่ยจะเป็นผลไม้ใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะคะ แครอทเป็นผักมีวิตามิน เรากินไปแก้มของเราก็จะแดงทำให้ผิวสวยงามนะคะ กินผักเยอะๆ แครอทจะเป็นเป็นผักที่ขึ้นอยู่ใต้ดินนะคะ จะจะขึ้นอยู่ใต้ดินแล้วก็จะโผล่ขึ้นมาอ่ะอะไรชอบกินแครอทคะเด็กๆ สัตว์อะไรชอบกินแครอทเอ่ย กระต่ายใช่ไหมคะ r r rabbit กระต่ายชอบกินแครอทอ่าวงกลมให้ครบสามเลย one two three อ่าแล้วก็ circle ครบไหมคะอ่าเดี๋ยวก่อนก่อนที่จะจบคาบ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะอ่ะเด็กๆพูดตามครูโบนะคะหนึ่งเสาธงสองหัวเป็ดสามนกบินสี่เรือใบห้ามีหลังคาหกวงกลมอยู่ข้างล่างเจ็ดไม้เท้าแปดไข่แฝดเก้าวงกลมอยู่ข้างล่างหรือบน อยู่ข้างบนและสิบมีเลขหนึ่งกับศูนย์นะคะอ่า ถ้าเป็นเพลง เพลงภาษาอังกฤษ one two three four one two three four five six seven five six seven eight nine ten eight nine ten ลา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 อ่าเด็กๆอย่าลืมนะคะ ฝึกจำตัวเลขให้ได้นะคะ และอย่าลืมจำตัวเลขไทยด้วยนะ เดี๋ยวคุณครูจะออกข้อสอบเชิงประมาณนี้แหละนะคะอ่าสำหรับคาบวิชาคณิตศาสตร์วันนี้ครูโบฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ